พ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากหยุดไปสองวันนะครับพอดีเพลียๆก็เลยพักผ่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยครับ วันนี้มาดูทอดลูกชิ้นเหมือนเดิมครับวันนี้มาดูผมจะทอดลูกชิ้น วันนี้ขอทอดไส้กรอกแดงก่อนเพื่อนเลยนะครับวันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยผ่าหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มาทอดไส้กรอกแดงในตำนานก่อนเลยนะครับ วันนี้ล้างเสร็จผ่าหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อุณหภูมิที่เราใช้วันนี้ครับหนึ่งร้อยสามสิบองศาเหมือนเดิมนะครับสำหรับทอดไส้กรอกแดง กับทอดลูกชิ้นยากุซ่าครับวันนี้จะทอดช้าๆไปช้าๆครับ วิธีทอดนะครับ หม้อเราก็ร้อนแล้วนะครับเราก็เอา ไส้กรอก เราลงเลยนะครับ แล้วก็รอให้ลูกชิ้นมันลอยพองตัวขึ้นมานะครับลอยแล้วเราค่อยคนนะครับ ครับลูกชิ้นเราก็พองแล้วนะครับ ลูกชิ้นเราก็พองลอยขึ้นมาแล้วครับ เราก็ลอยเอา ครับลูกชิ้นเราก็พองขึ้นมาแล้วครับเริ่มจะบานแล้วครับ ผมก็จะเพิ่มไฟเลยนะครับเป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนะครับแล้วผมก็จะตักลูกชิ้นออกนะครับอันนี้ตักออกรอบที่หนึ่งนะครับ เราจะทอดสองครั้งนะครับ ทอดสองรอบครับตักออกเลยครับเพื่อที่จะไม่ให้ลูกชิ้นเราบานมากนะครับ เพราะว่าเราลงอีกรอบมันก็จะบานเหมือนเดิมครับ ก็จะบานสวยครับเราก็จะตักออกนะครับ อันนี้ยังไม่กรอบนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่สองครับ แล้วผมก็จะ ตักออกอีกรอบหนึ่งนะครับให้ลูกชิ้นมันแข็งๆก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะใช้เหล็กกดนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยนะครับ หลังจากหยุดไปสองวันไม่ได้ลงคลิปเลยครับไม่ได้ขายหยุดสองวันครับพักผ่อนครับ พอดีฝนตกทุกวันเลยครับ ตกตอนเย็นทุกวันเลยครับ เนี่ยครับมันก็จะบานขึ้นมาครับ เราก็รอ รอให้ลูกชิ้นเรามันแข็งตัวแล้วเราค่อยตักออกอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เราจะใช้อุณหภูมิคงที่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบองศาครับ มีคนทักเข้ามาถามเยอะมากเลยครับว่า หม้อนี้ซื้อที่ไหนนะครับ หม้อนี้ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อแชมป์ครับ ซื้อได้ที่แมคโครนะครับ แมคโครมีขายนะครับ ราคาอยู่ที่ตอนผมซื้อประมาณจะเกือบปีแล้วครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ตอนนั้นครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ขนาดปานกลางนะครับ น้ำมัน หก ลิตรครับ ใช้ไฟ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ซื้อได้ที่แมคโครนะครับ ยี่ห้อนี้ดีครับ ผมแนะนำดีมากครับ ใช้ดีครับ ทอดลูกชิ้นได้โอเคมากครับ ไฟก็คงที่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนลูกชิ้นเราแข็งนะครับ แล้วก็จะตักออกให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ มาดูกันครับ ลูกชิ้นเราก็แข็งแล้วนะครับ ผมจะตักออกอีกรอบหนึ่งครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ เนี่ยครับ ก็ตักออกเป็นรอบที่สองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เอาเข้ารอบที่สองแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กกดนะครับ กดประมาณห้านาทีนะครับ วันนี้เราจะทอดเร็วหน่อยครับ มีเวลาก็เลยทอด ไม่ทอดผสมให้ดูครับ ทอดทีละอย่างทีละอย่างให้ดูครับ จะได้ดูครบทั้งสามอย่าง วันนี้ทอดสามอย่างนะครับ มีไส้กรอกแดง แล้วก็ลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบ แล้วก็ล็อบบี้แบบนุ่มนะครับ วันนี้เราก็ทอดไส้กรอกแดงให้ดูก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ใช้เหล็กกดนี่เป็นเทคนิคครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันมันโดนลูกชิ้นทุกตัวนะครับ เราก็กดประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนกดเสร็จนะครับ ลูกชิ้นเราจะกรอบไหมครับ วันนี้จะน่าทานหรือเปล่า มาดูกันครับ หลังจากห้านาทีผ่านไปนะครับ ไส้กรอกเราจะกรอบหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ ครับ หลังจากกดไปห้านาทีนะครับ ไส้กรอกเราก็จะกรอบแล้วนะครับ จะไม่เหี่ยวแล้วนะครับ จะกรอบครับ เราก็คนสัก สามสี่ รอบครับ เราก็จะตักขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ไส้กรอกแดงในตำนานแล้วครับ วันนี้ทอดก่อนเพื่อนเลยนะครับ ทอดขึ้นก่อนเลยครับ แล้วก็ต่อไปผมก็จะทอดล็อบบี้แบบนุ่มนะครับ ต่อเลยครับ เพราะว่าหม้อเรามันอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่นะครับ แต่ไม่รอให้พักหม้อนะครับ เดี๋ยวทอดเอ่อล็อบบี้เสร็จเราก็จะทอดแบบยากุซ่าครับ เราจะพักหม้อก่อน แต่นี่หม้อมันร้อนอยู่ผมก็จะทอดลูกชิ้นแบบนุ่มต่อเลยครับ ไส้กรอกครับ ครับ ผมก็เอาขึ้นมาทอดก่อนนะครับ หนึ่งกิโลครับ ลูกชิ้นแบบแบบนุ่มล็อบบี้นะครับ ทอดขึ้นก่อน หนึ่งกิโลนะครับ มาดูครับว่าเราจะทอดกันแบบไหนวันนี้ ครับ เราก็มาทอดลูกชิ้นล็อบบี้แบบนุ่มต่อเลยนะครับ ไฟเราปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ หม้อเราร้อนแล้วก็เอาลงเลยครับ วันนี้อากาศดีมากครับ เหมือนฝนจะตกอีกรอบครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็รอให้ลูกชิ้นมันลอยขึ้นมาก่อนนะครับเราค่อยคนครับ ครับลูกชิ้นปลาแบบนุ่มเราก็ลอยแล้วนะครับเราก็คนนะครับ เราต้องคน บ่อยๆหน่อยนะครับให้ลูกชิ้นมันโดนน้ำมัน ทุกตัวนะครับ ก็คนประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ให้ลูกชิ้นเราพองขึ้นมาครับ วันนี้จะดูเหนื่อยๆหน่อยนะครับไม่ค่อยพูด วันนี้ดูเหนื่อยๆ หลังจากพักไปสองวันนอนมากเกินไปเหนื่อยครับ วันนี้เราก็คนไปเรื่อยๆครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ ครับ ลูกชิ้นเราก็ พองได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้มันออก เหลืองๆขาวๆนิดนึงครับ เราจะตักออกนะครับ ใครมีอะไรอยากสอบถามพ่อค้าเม้นเข้ามา สอบถามได้นะครับ ที่ใต้คลิปเลยครับใต้วิดีโอเลยครับเม้นเข้ามาได้แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ เดี๋ยวพ่อค้าว่างเดี๋ยวพ่อค้าเข้าไปตอบให้นะครับ เนี่ยครับ เหลืองเราก็ ตักออกเลยครับ วันนี้ลูกชิ้นเราลูกใหญ่มากครับ หนึ่งกิโลนะครับเอามาทอดหนึ่งกิโลก่อนนะครับหนึ่งกิโลเราจะทอดสาม แบ่งทอดสามครั้งนะครับ เราจะใส่ครั้งและไม่เยอะนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าลูกชิ้นเราโดนน้ำมันทุกรอบครับ ครับเรามาทอดครั้งที่สองนะครับรอบที่สองครับ ลงเลยครับหม้อเราร้อนไฟก็สตาร์ทแล้วครับ ถ้าไฟสตาร์ทเมื่อไหร่ก็คือหม้อเราร้อนนะครับ อุณหภูมิมันลดแล้วหม้อมันกำลังจะเพิ่มมาเป็นอุณหภูมิเท่าเดิมที่เราปรับไว้นะครับ เนี่ยครับ วันนี้ลูกชิ้น อวบๆน่าทานครับเดี๋ยวก็รอให้สะเด็ดน้ำมันเราค่อยเอาเข้าไปในตู้นะครับ วันนี้จะทอดทีละอย่างไปทีละอย่างช้าๆครับวันนี้วัน หลังจากไม่ได้ทอดมาสองวันนะครับ เราก็ ลูกชิ้นเรามัน เราคนให้ลูกชิ้นมัน ลอยขึ้นมาเราก็คนนะครับ สองถึงสาม นาทีนะครับทอดลูกชิ้นรับบี้แบบนุ่มครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์พ่อค้าหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยครับ กดกระดิ่งเพื่อจะรับชมคลิปใหม่นะครับเผื่อ เราก็คนไปเรื่อยๆครับ ใครมีอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามพ่อค้าได้นะครับเม้นเข้ามาได้แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอมาเลยครับเดี๋ยวพ่อค้าเข้าไปตอบนะครับ อยากรู้เกี่ยวกับการทอดลูกชิ้นเกี่ยวกับหม้อเกี่ยวกับน้ำมันเกี่ยวกับลูกชิ้นน้ำจิ้มครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับการทอดลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเราก็พองแล้วนะครับเหลืองได้ที่ครับ เราก็ตักออกเลยนะครับ ตักออกพักน้ำมันนะครับให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่ลงไปด้วยกันเลยครับ เราก็จะทอดอีก หนึ่งครั้งนะครับครั้งที่สามครับเหลือ ครับ ทอดครั้งที่สามครับครั้งสุดท้ายนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบทอดครั้งนี้ผมก็จะจบคลิปนะครับ เพราะว่า วันนี้จะทอดให้ดู ว่าจะทอดให้ดูสามอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบจบคลิปทอดเอ่อ ลูกชิ้นแบบนุ่มไว้ก่อนครับพอดี เราก็จะพักหม้อก่อนนะครับให้อุณหภูมิลดเหลือหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเพื่อที่เราจะทอดลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบนะครับ วันนี้ก็จะทอดให้ดู สองอย่างก่อนนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้พ่อค้าหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ครับลูกชิ้นเราก็พองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักออกนะครับอุณหภูมิผมก็ปรับลดแล้วนะครับเหลือหนึ่งร้อยสามสิบ เพื่อที่จะทอดลูกชิ้นยากุซ่าครับ เดี๋ยวเราก็จะพักหม้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อนะครับทอดลูกชิ้นยากุซ่าแบบ กรอบครับ นี่ครับลูกชิ้นเรา หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลครับ ครับหนึ่งกิโลแล้วทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พ่อค้าหน่อยนะครับ มาครับทอดลูกชิ้นยากุซ่าแบบกรอบต่อเลยนะครับฝนกำลังจะตกครับรีบทอดครับ ลมมาแล้วครับฝาร้องแล้ว ครับนี่ เตรียมเลยครับทอดได้เลยหม้อเราหนึ่งร้อยสามสิบเหมือนเดิมครับปรับลงแล้วครับ หม้อเราร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ลูกชิ้นลอยเราก็คนนะครับ เราจะใช้ทอดให้ลูกชิ้นกลมนิดนึงเราก็จะตักออกนะครับทอดสองครั้งนะครับสองรอบครับ รอบแรกเราจะตักออกที่ไฟหนึ่งร้อยสามสิบแล้วเราก็จะเพิ่มไฟเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งที่สองเราก็จะใช้เหล็กกดนะครับ ครับ โอ้โหได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับ ต้องรีบทอดครับฝนจะตกเดี๋ยวตกทอดไม่ได้ครับเพราะรั่วหมดเลยครับหลังคา เดี๋ยวฝนก็สาดครับรีบทอดก่อนครับ วันนี้ทอดเร็วครับ กลัวฝนตกครับถ้าฝนตกแล้วทอดไม่ได้เลยนะครับ ฝนสาดครับ เดี๋ยวก็จะคนให้ลูกชิ้นมันลอยขึ้นมาก่อนนะครับ ให้ลูกชิ้นมันพอง ครับลูกชิ้นเราก็ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆครับ ไม่คนนานนะครับให้ลูกชิ้นมัน รู้สึกว่าลูกชิ้นเราจะ พองๆขึ้นมานิดนึงเราก็จะตักออกนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มไฟเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ นี่ครับลูกชิ้นเราก็เริ่มพองขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าจะไม่ให้มันพองตัวมากครับ เดี๋ยวลูกชิ้นมันลูกใหญ่ แล้วมันก็จะแตกครับ แล้วมันก็จะกรอบยากเลยครับ เราก็คนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับลูกชิ้นเราได้แค่นี้เราก็จะตักออกแล้วนะครับ ตักออกเลยครับ ตักออกเลยไม่ต้องให้มันลูกใหญ่ครับเพราะว่าเราจะเอาลงไฟลงหม้ออีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวลงหม้ออีกรอบหนึ่งลูกชิ้นเราก็จะพองขึ้นไปอีกครับ แล้วมันก็จะอยู่ตัวครับ นี่ครับเราก็เพิ่มไฟเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ เอาลงเลยครับไม่ต้องรอให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ลงเลยครับ นี่ครับ ทอดให้ดูเกือบทุกวันเลยนะครับลูกชิ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปครับ มีอะไรเม้นสอบถามได้นะครับแสดงความคิดเห็นสอบถามได้ในใต้คลิปนะครับ เนี่ยครับมันก็จะพองพอดีครับพอดีคำครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้ลูกชิ้นมันแข็งนิดตัวนิดนึงเราก็จะตักออกรอบ รอบที่สองนะครับแล้วเราก็จะเอาเข้าอีกรอบแล้วเราก็จะใช้เหล็ก เนี่ยครับกดครับ เดี๋ยวก็คนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนลูกชิ้นมันแข็งนะครับ ตอนลูกชิ้นแข็งแล้วผมจะตักออกอีกรอบหนึ่งครับ ครับลูกชิ้นเราก็แข็งแล้วครับเราก็จะตักออกอีกรอบหนึ่งครับเป็นครั้งที่สองนะครับ ฝนจะมาแล้วครับรีบทอดครับ ลมมาแล้วครับมืดมาเลยครับ ลมแรงครับ เดี๋ยวทอดเดี๋ยวจะไม่ได้ดู เนี่ยครับอันนี้กลมพอดีคำนะครับ กลมพอดีคำครับเราก็จะเอาลงครั้งที่สองเราก็ใช้เหล็กกดนะครับ กดประมาณห้านาทีเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ เราก็ใช้เหล็กกดครับ ดูเสียงฟ้าร้องสิครับได้ยินไหมครับ ต้องรีบทอดครับ ลมแรงมาแล้วครับลมมาแล้วครับ ตกแล้วครับ ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้เหล็กกดประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูหลังจากห้านาทีนะครับ หลังจากห้านาทีผ่านไปครับ ฝนตกแรงมากเลยครับ ตกอย่างหนักเลยครับ ดูข้างๆร้านสิครับ ครับดู รั่วหมดเลยครับ ตกอย่างแรงเลยครับ สาดเข้ามาในร้านด้วยนะครับลูกชิ้นก็ยังทอดไม่เสร็จเลยนะครับ เนี่ยครับลูกชิ้นเรากำลัง ลงอยู่ในหม้ออยู่เลยครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปทอดลูกชิ้นให้ดูไว้แค่นี้นะครับ ฝนตกครับเลยไม่ได้ดูให้ดูต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยนะครับนี่แหละครับชีวิตพ่อค้าลำบากมากครับ หน้าฝนก็ต้องลำบากแบบนี้ครับตกอย่างแรงเลยครับ อย่างหนักเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ